ในวงการเมืองและความมั่นคง กับวงการอย่างที่คุณประสงค์เคยอยู่มาตลอด กับวงการข้าราชการตำรวจ และวงการธุรกิจการตลาดของอาจารย์เสรีเนี่ยในสามวงการนี้เนี่ยวงการไหนโกงมากกว่ากัน
ข้าราชการโกง นะฮะ นักการเมืองโกงไม่น่ากลัวถ้าเอกชนโกง เพราะว่านักการเมืองและข้าราชการเนี่ยโกงได้ในขอบเขตของงบประมาณ คือมันไม่มีทางโกงมากกว่านั้นได้นะฮะถนนสายนี้ 5,000 ล้านเนี่ยมันจะโกงยังไงแค่ไหนมันก็ต้องทำถนนให้เสร็จ
แต่ถ้าโกงกับเอกชนโดยสัมปทานก็ดีโดยอะไรต่ออะไรที่เราพูดมาล่ะ
ก็มันก็อยู่ในเปอร์เซ็นต์ของสัมปทานที่จะให้แต่เอกชนเวลาโกงทีเนี่ยเงินในแบงค์ <laughs> ทั้งหมดเงินในสถาบันการเงินทั้งหมดไซฟอนเงินจากบริษัทมหาชนเข้าสู่บริษัทเองทั้งหมดน่ากลัวกว่าเยอะเพราะฉะนั้นที่เราเจอวิกฤตในตอนนี้เนี่ยนะ
ครับ
Impact หรือผลกระทบที่ได้เนี่ยนะมันไม่ได้เกิดจากการคอร์รัปชันทางการเมืองแต่เพียงอย่างเดียวหรือไม่ได้เกิดจากการประพฤติมิชอบจากราชการอย่างเดียวมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ด้วยเนี่ยแต่ถ้าพูดถึงเป็นดีกรีของเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดเขียน
ครับ
pie chart ออกมาเนี่ยนะรับรองว่าวงกลมเนี่ยนะจะไปอยู่ข้างของ เอกชนเยอะกว่า น่ากลัวกว่า
เมื่อเอกชนธุรกิจเอกชนโกงกันเนี่ยน่ากลัว
น่ากลัวกว่าเพราะมันไม่มี limit อย่างบัตรเครดิตเนี่ยเห็นไหมอันนี้มันก็ไม่มี limit
ครับ
อะไรนะ200,000 credit line แต่เอาได้ 18 ล้านเห็นไหมมันน่ากลัวกว่า
18 ละ พลตำรวจโทสุรเชษฐ์ว่าไงครับ
ผมมองเห็นเหมือนกับท่านอาจารย์นะฮะผมมองว่าภาคเอกชนเนี่ย มโหฬารแล้วก็น่ากลัวกว่าเยอะ คือไม่ต้องมองมากเพราะว่าตอนนี้มันไม่มีสถิติที่แน่นอนว่านักการเมืองเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ข้าราชการเท่าไหร่แล้วก็ภาคเอกชนเท่าไหร่ เรามองเหตุที่เกิดขึ้นมาใน 3-4 ปีนี้นะฮะตั้งแต่ปี
เอกชน
35 ตั้งแต่ปั่นหุ้นมาจนกระทั่งถึงปี 39 ปรากฏว่าเอกชนทั้งนั้นที่เสียหายเป็นหมื่นเป็นแสนล้านเนี่ย เพราะฉะนั้นผมมองว่า เอกชนนี่เขาสามารถทำอะไรได้คล่องตัวและทำอะไรได้ง่าย
ระเบียบก็ไม่มี
ในขณะที่ภาคการเมืองกับภาค
ราชการ
ราชการเนี่ยมันมีระเบียบมันมีการตรวจสอบมันมี อะไรที่ต้องยึดไว้หลายอย่าง
เจิมศักดิ์จะสร้าง
มันถึงยากขึ้น
ถึงแม้คุณประสงค์เล่าให้ฟังอะไรเยอะแยะเลยนะเมื่อกี้นี้เห็นภาพคิดว่าไม่เท่า
สนามบินน่ะ ก็ไม่เท่าไม่เท่า
ไม่เท่าครับ
ไม่เท่าไม่เท่า
อ้าวไม่งั้นฟังคุณประสงค์คุณประสงค์ประเมินว่าไงตรงนี้
คือผมเห็นด้วยนะฮะที่ทั้งสองท่านบอกว่าภาคเอกชนเวลาทำความเสียหาย หรือโกงกันเนี่ย มันรุนแรง นะฮะ แต่ว่า ในภาคราชการประจำหรือฝ่ายการเมืองเนี่ย ในเมื่อภาคเอกชนรุนแรงเพราะฉะนั้นผมมาถามอาจารย์บ้างว่า ข้าราชการประจำกับฝ่ายการเมือง ใครขี้โกงมากกว่าใคร อันนี้มันน่าคิดนะแต่สำหรับผมเองเนี่ย ผมอยากจะเรียนว่าต่างฝ่ายต่างโทษกันอยู่ในขณะนี้
ใช่
นะ ฝ่ายข้าราชการประจำบอกว่า นักการเมืองฝ่ายการเมือง
สั่งให้โกงหรือ
โกงมากกว่าผมก็ถามว่าเพราะอะไร เขาก็บอกว่าฝ่ายการเมืองเวลามีอำนาจรัฐแล้วเนี่ย สามารถอนุมัติโครงการใหญ่ๆมากมาย แต่ แล้วนักการเมืองเนี่ยเข้าสู่กระบวนการการเมืองเนี่ย ด้วยการแสวงหาอำนาจ เพื่อมาตรงจุดนี้เพื่อมาแสวงหาต่อเนี่ย ก็ต้องใช้เงินไปซื้อเสียง เพราะฉะนั้นเมื่อใช้เงินซื้อเสียง เข้ามาก็จะต้องมาถอนทุนอย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆเพราะฉะนั้นนักการเมืองอันนี้ไม่ได้หมายความว่าทุกคนหรือว่าทุกพรรคนะฮะมีบางคน บางพวก เมื่อ เข้ามาทำงานการเมืองแล้วเนี่ยเวลาอนุมัติเวลาโกงกันทิ้งเนี่ยโกงมากกว่าข้าราชการประจำนี่คือความเห็นข้าราชการประจำนะฮะ แล้วก็นักการเมืองเนี่ยข้าราชการประจำบอกว่านักการเมืองมันอยู่สั้นเพราะฉะนั้นทุกคนเข้ามาแล้วเนี่ย เวลาเราอยู่สั้นโกงได้เมื่อไหร่โกงเมื่อนั้น ฝ่ายการเมืองเขาก็บอกว่า ข้าราชการประจำเนี่ยมันโกงมากกว่าเราซะอีกเพราะว่าข้าราชการประจำมีกฎหมายที่อยู่ในมือมีอำนาจอยู่ในมือที่จะไปหากินได้ตลอดแล้วอยู่ระยะยาวกว่า นะครับอยู่ระยะยาวกว่า แต่ถ้าพูดถึงจำนวนเงิน <coughs> ผมก็เห็นด้วยกับข้าราชการประจำว่านักการเมืองโกงที่เงินมันมาก แต่ว่าข้าราชการประจำโกงเงินมันน้อย
ความถี่
แต่มันโกงได้เรื่อยๆตลอดเวลานะ
ตลอดเวลา
ผมก็มามองว่าที่ถามว่าใครโกงมากกว่ากันเนี่ยมันก็ยังหาข้อยุติไม่ได้
หาข้อยุติไม่ได้เพียงแต่ว่าเราพูดถึง Impact หรือผลกระทบ
ใช่ครับ
ทางด้านเอกชนเวลาโกงแล้วผลกระทบแรงกว่า
ถ้าพูดถึงฝีมือการโกงนะครับ
ครับ
กลุ่มไหนจะมีฝีมือมากกว่ากัน
เอกชนเหนือกว่าอยู่แล้ว
เอกชนเด็ดกว่า
เหนือกว่าอยู่แล้วเทคโนโลยีแล้วก็
ตำรวจว่าไง
ครับผม
เทคนิคการโกงนี่เอกชนก็โกงเก่งกว่า
ครับแน่นอนครับ จะใช้ระบบธุรกิจเข้ามาเนี่ยเข้ามาสอดแทรกเข้าไปเสริมการโกงได้ตลอดเลย
เอ๊ะแต่ราชการกับการเมืองเนี่ย มันนานนมกว่านะธุรกิจที่โกงเนี่ยเราจะมาได้ยินกันหลังๆเนี่ยนะ
ฮะ
ทำไมข้าราชการกับการเมืองนี่มีเทคนิคการโกงแพ้ธุรกิจเหรอครับ
ผมเรียนอาจารย์ตอนต้นแล้วว่าธุรกิจมันยิ่งซับซ้อนเท่าไหร่
ฮะ
อ๋อ
<coughs> มันก็มีวิธีการมากมาย
คือข้าราชการกับการเมืองโกงเนี่ยนะกี่ปีกี่ชาติก็เดิมเดิมเก่าๆก็คือเปอร์เซ็นต์กับหัวคิวอะไรอย่างเงี้ยมันก็อยู่แค่นี้
เทคนิคไม่ค่อยพัฒนา
Commission มันก็อยู่แค่เนี้ย
แต่ถ้าธุรกิจเข้าไปร่วมมือด้วย
โอ้โห ไซฟอนเงินปั่นหุ้นปลอมบัตรปลอมเงิน
ครับ
โอ้โหเจิมศักดิ์จ๋ามัน
และถ้าธุรกิจเข้าไปร่วมกับข้าราชการและการเมือง
ก็ที่บอกสามเหลี่ยมนั้นเกิดขึ้นเมื่อไหร่ล่ะก็แย่แล้วประเทศ
พี่นาฏ
ใช่